เป้าหมายหนีไปแล้ว
ถ้าจับตัวเจ้านั่นมาได้แล้วก็
ไม่นะ
ไดโนเสาร์ fever
เนื่องจากการเปิดไดโนสไอแลนด์ทำให้เกิดความคลั่งไคล้ไดโนเสาร์ไปทั่วทั้งญี่ปุ่น
ส่วนฉันขอเป็นข้าวเทมปุระดอนแล้วกัน
ถ้าจะพูดแล้วก็ต้องพูดว่าเทราโนดอนสิ
อยากให้พากลับไปที่บ้านของพวกเรางั้นเหรอ
จากนี้ไปก็ขอฝากด้วยนะ
โอ๊ยจุ๊บ เอ้า
รู้สึกว่าหน้าร้อนแสนพิเศษมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วสิ
บ้านฉันยังเหลือต้องผ่อนอีกสามสิบสองปีแท้ๆ
ขึ้นมา
ฉันจะไม่ปล่อยให้หนีไปได้หรอก
ผมจะต้องปกป้องเด็กคนนี้ให้ได้
เหรียญนี่สิของจริง
ไดโนเสาร์กำลังบุกอาละวาดไปทั่วเมืองแล้วครับ
หน่วยพิทักษ์คาซึคาเบะไปโย
ชิโร่เองก็กลายมาเป็นคนในครอบครัวเพราะแบบนี้เหมือนกัน
ผมนะจากนี้ไปอยากจะอยู่กับนานะ
ไดโนเสาร์เนี่ยไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้หรอก
จริงจัง
ไปเลย
นานะ เรยอนชินจังเดอะมูฟวี่
แฮร์รี่เพื่อนรักไดโนเสาร์ของพวกเรา
思い出を駆け抜けて。